ครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศครับ ขาหมู ของเสี่ยดิดเพิ่น
บทเรียนจะตอบมาเลย
มึงครับ เสี่ยดิดครับ เจ้าของบอนไก่
มันเสียสันบ่ เสียดิ
<laughs> เสี่ยดิดมือ มึงครับรถอเนกประสงค์แล้วครับ งามบ่ครับมึงดู <laughs> ครับ สุดยอดเลยครับเปิด กินกัน4 คน 5 คนครับ เนื้องามงาม เสี่ยดิดซิมมันให้
เขา
ซิมมันให้แฟนเพจเบิ่งเพิ่นเบิ่งแน่เร็วๆ
ตาได้เลยเนี่ย
บ่เข้าละบ่เข้าบ่เข้าออกแล้วพรรษาน่ะ
โอ้ยเอาไปมากกันเลยสิได้
เอาเร็วๆซิมให้แฟนเพจเบิ่งแน่น่ะ กับเหล้าขาวครับ เป็นยังไงครับสุดยอดป่ะ แต่มีที่ไม่ แฟนเพจเพิ่งเขาจะเบิ่งดู
อะไรหูมันเนี่ย
หูย่างหูครับ
ทั่วโลกเล่นมัน
ตัวโลกลงตัวโลก
เฮ้ยน้ำหาออกสะเก็ดเก่าเด้อ
สุดยอดเลยครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับสุดยอด
อ๋อ
เอาเลยครับ
บ่ซิม
ซิมแฟนเพจ
แต่ไม่เอาไป
มันได้ดอก
เออนั่นแหละ
บ่ได้
บ่ได้ต้องซิมน้ำกัน
กับเหล้าขาว
ยกโป้
แพงเหล้าแพงเหล้าจะไม่แพงเหล้าต้องมีเหล้าขาว
สุดยอด
เป็นยังไงสุดยอดป่ะ
ครับ
ขาหมูเลยบ่แม่นขาหมานะเด้อ
แต่ไม่เอาเหล้าขาวเตรียมไป เพราะ
พอบอก
บ่เอาไป พ่อซิม นี่เอาไปเลย พ่อวางมีดสักก่อน ซิมครับใหญ่ๆให้เจ้ามึงเนี่ยน่ะ
ว่าสิว่ากัน ว่าสิเข้าพรรษาเลยสิบ่ได้เข้าพรรษา
บ่เข้าตัวพระตามไปแล้ว เนี่ยงามงามครับ
โอ้
ครับเหล้าขาวครับ เอาซิมครับใหญ่ๆเดี๋ยวยกมาเบิ่งนะยก
เอานำเอา
แซ่บป่ะครับ
ครับ
เบิ่งบาทนี่ นี่ครับ เนื้อหมูงามงามดีครับ
ท่านเลยแล้วท่านแล้ว
ขางัวขาทิพย์นี่ขาหมูกับขางัว เบิ่งกันยาวๆเลยครับ เบิ่งสัน ไปจุเสียว มา มาเร็วๆมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
เดี๋ยวเอาซิมชมอ๋อ แฟนเพจเบิ่งว้าย
นี่
ไปเราก็ต้อง
ซิมคำยังไง แซ่บตัว เบิ่งถึงเฮียครับเฮียแตกเลยครับ
แฟนเพจ
แซ่บครับ
อันนี้ซับกระดูกหมูก็มุนเข้าไปหั่น
ข่อยนี่เนาะเฮ้ยสิไปเฮ็ดนอกจากข่อยผู้เดียว
ที่เซ่กับข้าหลานสี่คน
สุดยอด
พอพันเด็กเด็ก ไรดูหลานลูก ตึงอยู่ตึงกลุ่มตึงเลยโรงเรียนไหม
อันมาดิ